สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้เรามาทำขนมเปียกปูนใบเตยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีวิธีทำและมีส่วนผสมอะไรกันบ้างนะคะสำหรับขนมเปียกปูนใบเตยนะคะ นี่ก็จะเป็น2สไตล์นะคะที่เราจะทำในวันนี้นะคะก็เป็นสไตล์ถ้วยจีบนี่นะคะทางด้านนี้นะคะเป็นถ้วยจีบจีบนะคะเป็นพิมพ์จีบนะคะนี่นะคะ ค่ะและถัดมานะคะถัดมาก็จะเป็นพวกพิมพ์ซิลิโคนนะคะซึ่งเป็นทรงลีลาวดีและก็ทรงดอกกุหลาบนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะคะว่ามีวิธีการทำกันอย่างไรและมีส่วนผสมอะไรบ้างและมีเทคนิคอะไรที่จะมาบอกท่านผู้ชมอีกมากมายนะคะติดตามชมค่ะ ท่านผู้ชมคะนี่คือส่วนผสมทั้งหมดนะคะของขนมเปียกปูนใบเตยนะคะนี่เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะน้ำตาลทรายค่ะ แป้งข้าวเจ้านะคะแป้งถั่วเขียวค่ะแป้งมันค่ะ แป้งท้าวยายม่อมนะคะเกลือค่ะ น้ำใบเตยค่ะ น้ำปูนใสนะคะ เรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ท่านผู้ชมคะเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ เราก็จะผสมทุกอย่างนะคะ ลงในอ่างผสมนะคะแป้งข้าวเจ้านะคะ แป้งทั้ง3ชนิดเลยนะคะ ใส่ลงไปในอ่างผสมให้หมดเลยนะคะ เกลือป่นนะคะ น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลทราย เดี๋ยวเราจะมานวดนะคะนวดทุกอย่างนะคะที่อยู่ในอ่างผสมนี้เข้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็นวดให้น้ำตาลเนี่ยนะคะน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยนะคะละลายแล้วก็แป้งเนี่ยนะคะนวดให้เขานิ่มเข้ากันประมาณสัก10นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะนวดไปจนกว่าจะได้10นาทีนะคะ ท่านผู้ชมคะเราก็นวดแป้งกับน้ำตาลจนเข้ากันดีแล้วก็จนเป็น เม็ดทรายหยาบๆลักษณะนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาใส่น้ำปูนใสกันนะคะกับน้ำใบเตยนะคะน้ำปูนใสเราก็จะทยอยค่อยๆใส่นะคะ ค่อยๆใส่ไปทีละนิดก่อนนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ใครจะใช้มือนวดก็ได้หรือจะใช้ตะกร้อมือคนนวดก็ได้นะคะ นี่นะคะก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วก็สลับกับน้ำใบเตยหน่อยนะคะ ดิฉันจะเหลือน้ำใบเตยไว้ครึ่งถ้วยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็คนนะคะ ให้เขาเข้ากันให้น้ำตาลละลายดีนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปูนใสไปอีกนะคะ เราก็จะใส่ไปจนกว่าน้ำปูนใสจะหมดนะคะ เดี๋ยวดิฉันก็จะคนไปจนกว่าน้ำปูนใสจะหมดนะคะ ท่านผู้ชมคะเราก็คนจนเข้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอามากรองเลยนะคะ นี่ดิฉันจะแบ่งน้ำ ใบเตยไว้ครึ่งนึงนะคะ ไว้ใส่เวลาตอนเรากวนนะคะ จะไม่ใส่น้ำใบเตยไปหมดนะคะ ก็กรองเลยนะคะ เพื่อที่จะเอาเศษหรือกากของน้ำตาลนะคะ หรือแป้งที่เขาไม่ละลายเนี่ยนะคะ ที่ตกค้างอยู่เนี่ยนะคะ ออกมาให้หมดนะคะ เราก็โดยวิธีการกรองนะคะ เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมดูนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ พวกน้ำตาลพวกเศษนะคะ ที่อยู่นะคะ ก็ไม่ต้องไปเสียดายนิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะ เราก็เอาออกมาเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเอาไปกวนกันนะคะ ไปตั้งไฟอ่อนๆมากวนกันนะคะ ท่านผู้ชมคะ เดี๋ยวเราเอาตั้งไฟเลยนะคะ แล้วก็กวนด้วยไฟอ่อนๆนะคะ กวนไปเรื่อยจนกว่าเขาจะข้นนะคะ ดิฉันก็เอาตั้งไฟแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามากวนกันเลยนะคะ ใช้ไม้พายกวนไปทางเดียวกันนะคะ ก็จะใช้เวลานานหน่อยนะคะ เพราะเราใช้ไฟอ่อนนะคะ เราจะไม่ให้เขาไหม้ก้นหม้อไหม้ เราก็ต้องคอยกวนอยู่ตลอดเวลานะคะ เดี๋ยวพอได้ที่แล้วเรากลับมาดูกันนะคะ ท่านผู้ชมคะ ตอนนี้เราก็นวดจนเขาจะ ใกล้เป็นลิ่มขึ้นมาอย่างนี้เลยนะคะ เราก็จะใส่น้ำใบเตยที่เหลือไปนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ แล้วก็คน คน นวดคนไปเรื่อยๆนะคะ ดิฉันก็จะคนไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ที่นะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ คนจนเขาข้นเขาเหนียวขึ้นมานะคะ เหนียวจนได้ที่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาชมกันค่ะ ท่านผู้ชมคะ ตอนนี้ก็เริ่มข้นขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวให้เขาข้นขึ้นกว่านี้แล้วจนใสเนียนนะคะ แล้วก็ได้ที่แล้วเราก็มาตักหยอดใส่พิมพ์นะคะ ท่านผู้ชมจะเห็นไหมคะเขาจะข้นขึ้นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวรอให้ข้นขึ้นอีกสักนิดให้ใสให้เนียนนะคะ เดี๋ยวเรามาตักใส่พิมพ์กันค่ะ เอาละค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้เราก็ได้ที่แล้วนะคะเขาก็ใสผิวใสขึ้นมาเลยนะคะ ท่านผู้ชมจะเห็นนะคะนี่นะคะ ผิวเขาใสขึ้นมาแล้วก็เป็นอันใช้ได้นะคะเขาก็จะติดไม้พายอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปหยอดใส่พิมพ์นะคะดิฉันปิดไฟแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันหยอดใส่พิมพ์นะคะ ท่านผู้ชมคะนี่คือพิมพ์นะคะ ดิฉันก็ทาน้ำมันพืชเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาตักหยอดกันเลยนะคะ ฉันจะตักหยอดไปแค่2ช้อนพอนะคะ เพราะไม่อยากทำเต็มนะคะ จะหนามากค่ะ ผิวเขาจะใสสวยนะคะ เดี๋ยวดิฉันตักหยอดแล้วทิ้งไว้ให้เขาเย็นแล้วเรากลับมาดูกันนะคะ ท่านผู้ชมคะมีเทคนิคมาบอกนะคะ เวลาเราหยอดขนมใส่พิมพ์แล้วเขาไม่เรียบเงี้ย ท่านเอาน้ำมันทานะคะก้นช้อนเนี่ยนะคะ น้ำมันทาแล้วก็ปาดให้เขาเรียบนะคะ เขาก็จะเนียนอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ อย่างนี้ใช่ไหมคะ ถ้าไม่เรียบใช่ไหมคะ ให้เอาน้ำมันทาก้นช้อนแล้วก็ปาดให้เรียบค่ะนะคะ เขาก็จะเรียบเนียนนะคะ นี่นะคะ เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็ หม้อนะคะ หม้อที่ดิฉันเอาลงจากเตานะคะ ซึ่งเรากวนขนมเนี่ยนะคะ ดิฉันก็จะใส่ถาดแล้วก็หล่อน้ำร้อนไว้นะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เขาแห้งตัวไวนะคะ ข้างก้นเขาก็จะได้อุ่นๆ เวลาเราเอามาหยอดในพิมพ์เนี่ยนะคะ เขาก็จะได้ไม่ต้องเซ็ตตัวไว เราก็จะได้หยอดทันนะคะ นี่คือเทคนิคอย่างหนึ่งนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเขาแห้งแล้วเราก็ค่อยมาแต่งจานกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาดูค่ะ ตอนเขาเย็นตัวนะคะ ให้เขาเย็นสนิทเลยนะคะ ทิ้งให้เขาเย็นสนิทเลยค่ะ ท่านผู้ชมคะ ขนมของเราก็เย็นได้ที่แล้วนะคะ ดิฉันลองแกะออกมาถ้วยหนึ่งแล้วก็โอเคใช้ได้นะคะ แกะออกมานิ่มมากค่ะ นี่เป็นมะพร้าวทึนทึกขูดนะคะ แล้วก็คลุกกับเกลือหน่อยเพื่อที่จะไม่ให้มะพร้าวบูดนะคะ แล้วก็เอาไปนึ่งนะคะ หรือท่านไม่นึ่งท่านก็จะใส่ไมโครเวฟก็ได้นะคะ สัก1นาทีนะคะ เราก็จะมาโรยหน้าขนม เดี๋ยวดิฉันแกะให้หมดนะคะ เราจะใช้ไม้จิ้มฟันแซะก็ได้ หรือว่าจะใช้ปลายช้อนแหลมๆนี่ก็ได้นะคะ เดี๋ยวดิฉันแกะให้หมดแล้วก็จัดใส่จานเรากลับมาดูกันนะคะ นี่นะคะ เขี่ยเขาออกตามร่องเนี่ยค่ะนะคะ หรือจะใช้ปลายนิ้วนี่ก็ได้นะคะ นี่นะคะ กดเขาหน่อยเพื่อที่เขาออกจากพิมพ์นะคะ อีช่วงที่แกะตัวนึงนี่ก็อาจจะไม่สวยเพราะว่าเราใช้ไม้จิ้มฟันเนี่ยนะคะ มันก็อาจจะเป็นรอยหน่อยไม่เป็นไรนะคะ เราก็แซะออกมานี่นะคะ แล้วเราก็งัดเขาออกมาอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะนะคะ แล้วก็มาแต่งจานค่ะ ค่ะเดี๋ยวดิฉันแกะหมดแล้วเรากลับมาดูกันนะคะ ค่ะนี่นะคะ ท่านผู้ชมคะแล้วเราก็เอา นี่นะคะมะพร้าวนี่นะคะมาแต่งข้างหน้าก็ได้นะคะ โรยหน้าหน่อยนึงนะคะ ก็จะได้ดูน่าทานหน่อยนะคะ สีขาวกับสีเขียวนะคะ อย่าลืมนะคะมะพร้าวท่านต้องเอาไปนึ่งก่อนนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เขาบูดนะคะ ถ้าเกิดเราไม่นึ่งเนี่ยเขาก็อาจจะเสียไวนะคะ หรือจะคลุกเกลือแล้วก็ใส่ไมโครเวฟสัก1 นาทีก็ได้นะคะ อันนี้ก้นเล็กหน่อยก็ใส่ชิ้นเล็กแล้วกันนะคะ ค่ะ นี่แบบถ้วยจีบนะคะ ค่ะ ก็แต่งใส่จานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านผู้ชมคะดิฉันก็แต่งใส่จานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้ง2สไตล์นะคะ แบบใส่พิมพ์ถ้วยจีบนะคะ อันนี้เป็นพิมพ์ซิลิโคนที่เป็นดอกกุหลาบ แล้วก็เป็นดอกลีลาวดีนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ อุ้ยเลื่อนนะคะ นี่นะคะ ก็จะไม่ค่อยสวยหน่อยหรอก เพราะว่าขนมเขาจะอ่อนมากนะคะ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ถ้าทำใส่พิมพ์ซิลิโคนแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เป็นพิมพ์ดอกกุหลาบอย่างนี้นะคะ ก็ต้องทาน้ำมันเช่นกันนะคะ แล้วก็ใส่ให้เต็มนะคะ แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นให้เขาแข็งตัวแล้วค่อยมาแกะออก เขาจะได้มีทรงสวยนะคะ เอาแช่ตู้เย็นช่องธรรมดานะคะ ให้เขาเซ็ตตัวแข็งตัวนะคะ ก็ประมาณสัก45 นาทีขึ้นไปถึง1 ชั่วโมงก็ได้นะคะ แล้วก็มาแกะออก เขาจะได้มีรูปทรงสวยๆอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ เป็นกีบ เป็นกีบกุหลาบหรือว่าเป็นร่องของลีลาวดีสวยนะคะ ค่ะ ถ้ายังไงก็ขอฝากคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะคะ ขนมเปียกปูนใบเตยนะคะ ทั้งสองแบบนะคะค่ะ ถ้าถูกใจยังไงก็ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ